สวัสดีค่ะ krutoung จาก asheepeducation ค่ะสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบ TOEIC ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ 7 วัน 7 เทคนิคพิชิต TOEIC ค่ะ ในคลิปวันนี้นะคะตวงจะพาทุกคนมาดูเทคนิคในการทำข้อสอบ Part 5 Incomplete Sentences ค่ะ ใน part นี้นะคะ ทุกคนจะต้องเติมประโยคให้สมบูรณ์ แล้วในข้อสอบแบบ 2020 TOEIC เนี่ย ทุกคนจะเจอข้อสอบ Part 5 Incomplete Sentences เนี่ยทั้งหมดนะคะ 30 ข้อด้วยกัน และเรื่องที่ออกข้อสอบ part นี้เยอะๆเลยนะคะ คือเรื่อง part of speech ประเภทของคำที่ออกข้อสอบเยอะแล้วทุกคนมักจะโดนหลอกก็คือเรื่องของ adverbs ค่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะตวงจะชวนทุกคนมาดูหน้าที่อันมหัศจรรย์ของ adverbs กันค่ะ magical adverbs ถ้าทุกคนมาทบทวนหน้าที่แล้วก็ตำแหน่งของ adverb กับตวงในคลิปนี้นะคะตวงมั่นใจค่ะ ว่าทุกคนจะต้องเพิ่มคะแนน TOEIC ได้อย่างแน่นอนค่ะ ชื่อของ adverb ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ป่ะว่ามัน add เพิ่มเติมไปจาก verb เพราะฉะนั้นหน้าที่ของมันกรณีแรกนะคะ คือมันทำหน้าที่ขยาย verb หรือ modify verb นั่นเองนะคะ เราลองมาเช็คตำแหน่งของ adverb กันก่อนค่ะ สมมุติตวงบอกว่า the product price rises ค่ะ ราคาสินค้าเพิ่มขึ้น rises ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น verb ถูกไหม แล้วตวงอยากจะเติม adverb ว่า sharply ตวงสามารถวาง adverb ไว้หน้า verb คือ the product price sharply rises หรือจะวางไว้หลัง verb ก็ได้ ก็จะกลายเป็น the product price rises sharply ก็ได้นะคะ แต่ในบางกรณีค่ะ ที่กริยาของเราเป็นกริยาที่ต้องการกรรม The director approved the plan ตำแหน่งของ adverb จะเปลี่ยนไปนะคะ สมมุติตวงอยากจะเติม adverb ว่า reluctantly อย่างกังวลอย่างลังเลค่ะ ตวงสามารถวาง adverb reluctantly ไว้ตรงไหนได้บ้างคะ ถ้ากริยาของเราคือ approved เป็นกริยาที่ต้องการกรรม ในที่นี้มี the plan เป็นกรรมใช่ไหมคะ เราสามารถวาง adverb ไว้หน้า verb ก็คือ the director reluctantly approved the plan หรือย้ายไปไว้หลังกรรมเลยก็ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็น the director approved the plan reluctantly หรืออีกตำแหน่งหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ลองสังเกตตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ ถ้าสมมุติตวงบอกว่า the actress talked about her role ลองวิเคราะห์โครงสร้างประโยคนะคะ talk ตรงนี้เป็นกริยาใช่ไหมคะ about ตรงนี้เป็น preposition แล้ว her role ตรงนี้เนี่ยอยู่หลัง preposition ถ้าว่ากันด้วยหน้าที่แล้วนะคะ her role ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น object ของ preposition ถ้าสมมุติตวงอยากจะเติม adverb ว่า excitedly พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของเธออย่างตื่นเต้น ตวงสามารถวาง adverb ไว้ตรงไหนได้บ้างคะ ถ้าเวลาที่รักเจอ verb ที่จะต้องใช้คู่กับ preposition บางตัว เช่น talk about depend on เราสามารถวาง adverb ไว้หน้า verb หรือหลัง verb ได้เลยค่ะ The actress excitedly talked about her role. The actress talked excitedly about her role. หรือเราจะวาง adverb ย้ายไปไว้หลัง object ของ preposition เลยก็ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็น The actress talked about her role excitedly นะคะ และตำแหน่งสุดท้ายของ adverb เวลาที่ adverb ขยาย verb ค่ะ ที่รักสามารถวาง adverb ไว้ระหว่าง verb ช่วยกับ verb หลักก็ได้ค่ะ ลองดูจากตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าตวงบอกว่า the approach has been used ตรงนี้จะเห็นว่า has been เป็น verb ช่วยที่เข้ามาช่วยสร้าง tense และสร้าง voice นะคะ ส่วน use เป็น verb หลักที่บอก action หลักของประโยคนี้เราเรียกว่าเป็น main verb นะคะ ดังนั้นถ้าประโยคของเรามี verb ช่วยคือเรียกว่า helping verb และ main verb ที่เป็น verb หลักแสดง action หลักของประโยคนะคะ เราสามารถวาง adverb ไว้ย้ายมาระหว่าง verb ช่วยกับ verb หลักก็คือวางไว้หน้า verb หลักก็คือตรงนี้เองนะคะ บอกว่า the approach has been widely used นั่นเองค่ะ หน้าที่ของ adverb ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ให้มองว่า adverb เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะสาระแนค่ะ เข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านบทบาทค่อนข้างเยอะค่ะ adverb ยังทำหน้าที่ขยาย adjectives ก็ได้ ลองดูตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติตัวอย่างประโยคของตวงบอกว่า the agreement is beneficial. Beneficial ตัวนี้จะแปลว่ามีประโยชน์นะคะ แล้วตวงอยากจะใส่ adverb ว่า mutually ตวงจะเติม mutually ไว้ตรงไหนดีคะ mutually ตัวนี้จะแปลว่าร่วมกันทั้งสองฝ่าย ลองสังเกตประโยคของตวงนะคะ s ตัวนี้เป็น linking verb แล้ว beneficial ตัวนี้เป็นรูปของ adjective เพราะฉะนั้นถ้าเราจะวาง adverb ไว้เพื่อขยาย adjective นะคะ เราวางไว้หน้าตัวที่เราต้องการขยายได้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะบอกว่า the agreement is mutually beneficial นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ adverb ยังทำหน้าที่ขยาย adverb ด้วยกันเองก็ยังได้ค่ะ adverb modify adverb ด้วยกันเองค่ะ สมมุติประโยคตัวอย่างของตวงบอกว่า refunds were made promptly ค่ะ เขาบอกว่าคืนเงินได้อย่างตรงเวลา ตวงอยากจะขยายความต่อว่า คืนเงินได้อย่างตรงเวลาอย่างน่าประหลาดใจตรงนี้ที่รักจะเห็นว่า were made made เป็น verb ใช่ไหมคะ promptly ตัวนี้เป็น adverb ที่ขยาย verb คือ made แปลว่าตรงเวลาทำได้ตรงเวลานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตวงจะขยายความต่อว่าตรงเวลาอย่างน่าประหลาดใจ ตวงก็สามารถวาง adverb surprisingly ไว้หน้า promptly ได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น refunds were made surprisingly promptly ตรงนี้ surprisingly เป็น adverb ที่ขยาย adverb อีกทีหนึ่งคือ promptly ค่ะ และตำแหน่งสุดท้ายของ adverb ที่ทุกคนต้องรู้นะคะ adverb นอกเหนือจากจะขยาย verb นอกเหนือจากจะขยาย adjective และนอกเหนือจากจะขยาย adverb ด้วยกันเองแล้ว adverb ยังขยายประโยคหลักทั้งประโยคก็ได้ค่ะ เวลาที่ adverb ขยายประโยคหลักทั้งประโยคนะคะ สมมุติตวงบอกว่า the book is out of print แล้วตวงอยากจะขยายประโยคหลักทั้งประโยค ใส่ adverb ไว้ต้นประโยคได้เลยค่ะ แล้วคั่นด้วยคอมมา Unfortunately, the book is out of print. สังเกตดีๆนะ ตวงวาง adverb ไว้ต้นประโยคแล้วคั่นด้วยคอมมานะคะ Unfortunately, the book is out of print ตรงนี้จะเป็น adverb ที่ขยายประโยคหลักทั้งประโยคค่ะ เรามาทวนตำแหน่งของ adverb กันค่ะ ตำแหน่งของ adverb จะอยู่ตรงไหนได้บ้างคะ 1. หน้า verb หลัง verb ถ้ากรณีที่เป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรม 2 คือหน้า verb หลังกรรม ถ้าเป็น verb ที่ต้องการกรรม 3 คือถ้า verb ของเรามี 2 ตัวเป็น verb ช่วยกับ verb หลัก เราวาง adverb ไว้หน้า verb หลักนะคะ 4 คือ adverb จะทำหน้าที่ขยาย adjective ก็ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าที่รักเจอ adjective วางไว้หน้าคำนามเพื่อขยายคำนาม เราก็สามารถวาง adverb ไว้หน้า adjective เพื่อขยาย adjective ตัวนั้นอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือที่รักอาจจะเจอว่า adjective มันอยู่หลัง linking verb ดังนั้นเราก็สามารถวาง adverb ไว้หน้า adjective อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เราสามารถวาง adverb ไว้หน้า adverb อีกตัวหนึ่งเพื่อขยาย adverb อีกตัวนั้นก็ได้ และกรณีสุดท้ายอย่าลืมค่ะ ที่รักสามารถวาง adverb ไว้ต้นประโยคแล้วคั่นด้วยคอมมาทันที เวลาที่ต้องการจะขยายประโยคหลักค่ะ เช็คตำแหน่งของ adverb เรียบร้อยกันไปแล้ว krutoung มีแบบฝึกหัดให้ 2 ข้อ ลองไปฝึกทำกันนะคะสำหรับข้อแรกค่ะ ที่รักลองวิเคราะห์นะคะ ถ้าดูจาก choice เห็น express expressly expression และ expressive ดูทรงแล้วข้อนี้น่าจะต้องการทดสอบความรู้เราเรื่องประเภทของคำ part of speech แน่นอนค่ะ เราดูข้างหน้าดูข้างหลังช่องว่างค่ะ วิเคราะห์คำตอบโดยที่ไม่ต้องแปลนะคะ ตรงนี้ที่รักจะเห็นว่า the request for proposals เป็นประธาน stated เป็น verb เพราะฉะนั้นเราวางอะไรไว้หน้า verb เพื่อขยาย verb ได้คะ adverb นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า adverb จะต้องลงท้ายด้วย ly เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลยตอบข้อ B expressly stated นั่นเองนะคะ มีอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เราลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดข้อนี้กันนะคะ ลองดูโจทย์ก่อนค่ะ ที่รักดูจาก choice ที่รักเห็น increase increasingly increased แล้วก็ increasing ดูทรงแล้วข้อนี้น่าจะต้องการทดสอบความรู้เราเรื่อง part of speech แน่นอนค่ะ เราวิเคราะห์ตัวหน้า วิเคราะห์ตัวหลังช่องว่างแล้วตอบคำถามได้เลยค่ะ ตรงนี้ที่รักเห็น is เป็น linking verb จำได้เปล่าว่า linking verb ต้องตามหลังด้วย adjective ประโยคนี้มี adjective แล้วหรือยังคะ ประโยคนี้มี adjective แล้วก็คือ difficult ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้า difficult เป็น adjective เราวางอะไรไว้หน้า adjective เพื่อขยาย adjective คะ เราวาง adverb ไว้หน้า adjective เพื่อขยาย adjective ดังนั้นถ้าดูจากตัวเลือกแล้ว ตัวเลือกข้อที่เป็น adverb คือลงท้ายด้วย ly ดังนั้นข้อ B จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ increasingly difficult ก็คือยากขึ้นแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ และนี่คือเทคนิคดีๆ ที่สามารถช่วยเพิ่มคะแนน TOEIC ให้ทุกคนได้แน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ